สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ปิดตลาดเพิ่มขึ้นแรงทีเดียว ปิดที่ 1,965 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นถึง 25 ดอลลาร์ ปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากการคาดการณ์ว่าการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าเฟดน่าจะไม่ปรับดอกเบี้ยหลังจากเห็นตัวเลขจำนวนผู้ขอการว่างงานของอเมริกาเพิ่มขึ้น 28,000 รายเป็น 261,000 รายสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2564 และมากกว่าที่คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 236,000 ราย ตรงนี้นะคะก็ตอกย้ำว่าเฟดน่าจะยังไม่ปรับดอกเบี้ยเพราะว่าตลาดแรงงานของอเมริกาอาจจะเริ่มอ่อนแอลง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาตัวเลขการจ้างงานจะออกมาแข็งแกร่งก็ตาม เมื่อวานดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างมาก Bond yield อเมริกาก็ปรับตัวลดลงทั้ง2ปีและก็10ปี dollar index จาก 104.11 จุดเหลือ 103.31 จุดค่ะ ส่วนกองทุน SP Agotas เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ แล้วก็ตลาดคงรอดูประเด็นสำคัญสัปดาห์หน้าเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมเฟด ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ CPI PPI ที่จะประกาศวันอังคารแล้วก็วันพุธ แนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,940 ถึง 1,970 ดอลลาร์ ทองคำมีแนวรับที่ 1,941 ดอลลาร์เป็นแนวรับของเส้นการเคลื่อนที่ 100 วัน หลุดตรงนี้ 1,930 ดอลลาร์เป็นจุดต่ำสุดของราคาทองคำที่ทำไว้สัปดาห์ที่แล้ว ส่วนแนวต้าน 1,970 ดอลลาร์ ยังไม่สามารถทะลุผ่านกันไม่ได้แต่เผื่อแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่ง 1,980 ถึง 1,983 ดอลลาร์ 1,983 ดอลลาร์เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่ง ราคาทองคำเคยขึ้นไปทดสอบ แนวต้านตรงนี้นะคะในสัปดาห์ที่แล้วทั้งวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น 32,200 บาทลดลง 100 บาทในช่วงระหว่างวันปรับเปลี่ยน 5 ครั้ง แนวรับให้ไว้ 31,950 บาท 31,850 บาท แนวต้าน 32,250 บาทแล้วก็ 32,350 บาทถึง 32,400 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นอาจจะซื้อขายตามกรอบ 1,940 ถึง 1,970 ดอลลาร์ไปก่อน เข้าซื้อที่ 1,940 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,930 ดอลลาร์ ขายทำกำไรที่ประมาณ 1,970 ดอลลาร์ขึ้นไป ส่วนด้านที่ลงทุนในฟิวเจอร์นะคะ ก็เปิดฝั่ง short หรือว่าเปิดฝั่งขายได้ ถ้าเกิดเห็นราคาทองคำ ปรับตัวขึ้นแรงเข้าใกล้ 1,980 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,983 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกับทิศทางแข็งค่าขึ้น 18 สตางค์นะคะปิดที่ 34 บาท 62 สตางค์ ปัจจัยที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะคงมาจากต่างชาติ เริ่ม net buy ในตลาดหุ้นติดต่อกันมา 2 วันแล้วนะคะเมื่อวานก็เข้ามา net buy หรือว่าซื้อสุทธิ 1,800 ล้านบาท แล้วก็เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะวันนี้เป็นไปได้เหมือนกันเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นได้ต่อ แนวรับ 34 บาท 40 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 90 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ